สวัสดีนะคะ สวัสดีเช่นเคยนะคะ สวัสดีกับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ สวัสดีสุภูสุคนเด้อจ้าเด้อ มื่อนี้นะคะ มาพอสร้างป่านะคะสร้างป่าโอ้ยนครก็เริ่มคลีคลีขาดขาดไปแล้วเลย ตั้งแต่งูตกใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลักษณะของ <laughs> นครก็อยู่ นอนอยู่น้ำเขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาเป็นสร้างป่ากับมานอนเฝ้านะคะนี่ครับมาอยู่จังสีเลยนะคะ อยู่อย่างนี้เลย นอนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เมื่อวานนะคะ เมื่อวาน งูเขียว <laughs> ตกจากตรงนู้นนะคะ หล่นลงมา แม่ควานยางออกมาจากนี่น้อยเดียวนะคะ ก็เป็นป่าแบบนี้นะคะเนาะยุงก็ชุมนะคะ งูก็สิหลายอยู่นะคะจ้ะ ฝน ฝนนะคะมองเป็นอยู่สิเอา ละอองดาวไปกินน้ำนะคะเนาะไปเทละเชือกนะคะ ไปแต่ละโตเนาะค่ะเนาะ ไป ไปกินน้ำกัน นะคะ ช้างเผือกจ้ะช้างเผือกนะคะพูนตัวหนึ่งเออเบิ่ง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 ไปใส่นั่นไปใส่ไปใส่ดาวไปใส่ <laughs> เพิ่นถามนะคะทักทายถาม ดาวไปใส่คือว่าเอิญอายแน่แล้วว่ะ <laughs> พาละอองดาวไปกินน้ำเนาะค่ะเนาะแม่แม่จ้า จ้าก็สิเป็นป่านะคะ อยู่ข้างๆป่าแล้วก็มีสิเป็นป่าไผ่ก็มีแต่น้ำเนาะค่ะเนาะ มีแต่น้ำฝนตกมา น้ำก็สิลง มองสองสาวเพิ่นอยู่ก็ ก็เป็นเนินสูงๆนะคะฝนตกมาก็สิอยู่ทางข้าง เล็มหญ้าไปน้ำนะคะ ช้างเผือกนะคะ ห้อยนอนอยู่ห้อยนอนอยู่นี่ นอนอยู่ดอกเมื่อคืน สายไฟมีบอ กินก่อน ให้เล่มก่อนกะบอนะลูกหล่ะ ให้เล่มก่อนกะบอ อุ้ยระวังน้ำตาน้ำก็บ่ได้อาบ อาบได้ก็คือเก่านะคะนะ อาบให้ได้เพิ่นก็ บอเพิ่นเอาดิน พูน <laughs> เอาดินสปาไว้นะคะ ยุงหลายนะคะ ยุงเยอะนะคะ รอบข้างก็เป็นน้ำหมดเลยนะคะ กลางคืนยุงจะเยอะหน่อยถ้าเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนบริจุดยาให้เพิ่นนะคะฝน ฝนปล่อยๆทั้งคืนเลยนะคะ จนเช้าจนสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ จุดยาใดกับบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็เลยเป็นพากันสปากันเมามันเลยนะคะ สปาออกมาเป็นช้างเผือกนะคะ ทั้งเผือกทั้งเจนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ นะคะ บ่กล้าเอาลงหนองเนาะค่ะน้องบ่กล้าเอาลงหนอง ใส่ไฟเด้อลูกหลา เออเออให้เขากิน ไม่ยาลาบนะคะเพิ่นกินก็เป็นยาเพิ่นเนาะค่ะนะ มิติใหม่แห่งการกินน้ำ <laughs> เอามือไปตักเอาน้ำมีปล่อยอยู่ทางเทิง กินน้ำติโอ้มิติใหม่นะคะ อืมมิติใหม่แห่งการกินน้ำ น้ำกะไหลบ่แห้งนะจ๊ะเนาะ อืม กินข้างล่างบ่กินนะคะกินข้างล่างบ่กินนะคะเนาะ <laughs> ได้ความ ได้ความลีลาของเจมาเต็มร้อยแล้วนะคะ เต็มร้อยแล้วนะคะได้ความลีลา ของคุณผีนะคะ ได้ความลีลา มิมิติใหม่มาเรื่อยๆนะคะเต็มร้อยแล้วนะคะ เฮ็ดแบบคนบ่เฮ็ดน้ำเพิ่น ข้างล่างบ่กินนะคะข้างล่างบ่กิน เดี๋ยวก็สิเอา เอาเจนะคะเอาเจมาแล้วค่ะเนาะเอามาเอามาทีละเชือกนะคะ ก็สิอาบให้แน่เนาะค่ะเนาะเอาเอาจะเอาเอาเนาะค่ะเนาะเป็นมือเนาะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ หลังจากละอองดาวแล้วนะคะลองเอาละอองดาวไปแล้วก็สิเอาเจคำแพงมานะคะพี่พี่จ๋า น้ำไหลบ่แห้งเนาะค่ะเนาะน้ำไหลบ่แห้ง อาบน้ำไปด้วยนะคะอาบน้ำไปด้วยนะคะเนาะ เจ้าไปใส่โอ้ยเอาดินลักดินเพิ่นอีกแล้ว ลักดินเพิ่นอีกแล้วนะคะล่าสุดเนาะค่ะเนาะ
ฟังรถ หกล้อหนึ่ง อยู่ในหลัง
ป้าดแม่แม่เห็นช้างเผือกบ่จ้ะ ช้างเผือกในป่านะคะช้างป่าเผือก
อ๋อ พักว่าละอองดาวอีก
ดินว่างสามลบสิบล้อนี่แหละเนาะค่ะ คือสิบ่ได้ไปง่ายดอกกินน้ำนี่เนาะค่ะเนาะพุ่นตักเอาแมคโครอัน เอาแมคโครโกยดินลงจากหลังอัน เจคำแพงอยู่นะคะแม่แม่จ๋า
อ๋อ
ปะตู อีแม่
อืมสู้ให้แม่แม่เบิ่งชัดๆ เบิ่งพุ่นนะ พุ่นนะ ต้องเอาดินเพิ่นลงไว้คืนก่อนนะคะก่อนที่เอา <laughs> ก่อนสิไปกินน้ำ
มาอยู่ มาขออยู่ที่เพิ่นเจ้ากับมาลักดินเพิ่นน้ำเด้คำแพง
เอา
เจ้ามาเอาอันดินเพิ่นไปน้ำแม่นบ่
แม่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 วิ่นแล้วแม่แม่สู้เขาสู้ โอ้ยโทรศัพท์ทอง ใครมาเห็นตอนเพิ่นงอนเด้
เอ้ยบ่อยากสิก้าวย่างเอ้อ
อหมุนตู้ตู้อยู่นะคะ
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม อืมย่างนี่บ่อยากเหยียบนะคะพื้นแฉะไม่อยากเหยียบนะ พื้นแฉะ ไม่อยากเหยียบค่ะพื้นมันแฉะพะนะระเบิงเด้อค่ะพูนทางข้าง ผู้จบผู้งาม พื้น พื้นแฉะแฉะบ่อยากเหยียบค่ะนอนดำเลยนะคะนอนดำเลย
เบิ่ง
อีหยังนี่อีหยัง
คอย คุณแม่ขวัญใจว่าพ่อยางเป็นนางงามเลย ละอองดาวบ่ได้บ่ได้ห่วงเอื้อยคืออันเอื้อยห่วงเพิ่นน้อยนึงเลย
ตูดใครเนาะ
เดี๋ยวพาแม่แม่กลับไปไปกลับไปเพิ่นว่าไปเล่นน้ำแล้ว คุณยายคำแพง เอสโลไหล เนาะครับตัวเล็กค่ะ ไปเล่นน้ำกัน โอ้ยยางพันเพิ่นก็เนาะ
กลับมาก่อนค่อยกินลูก เดี๋ยวมันสิบ่กินน้ำ
กินละติน้ำ ล้างวางชั่วโมงหนึ่งสิแล้วบ่เจ้า
กินหนอกก่อนจะหน่อย
มาแล้วนะคะมาแล้วอย่าถอยไปเด้อนั่นอย่าถอยเด้อ
นิ่ง
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งกระใจขาดเท่านั้นแล้วเนาะ ป้าเจ้าไปอยู่ที่เพิ่นเจ้าก็เอาดินเพิ่นมานำเลย คำแพงดินว่างอัน สองรถสิบล้อนี่จอดแกแม่แม่จ้า แล้วสปาไว้นะคะ ช้างเผือกนะคะช้างเผือก ช้างเผือกค่ะแม่แม่จ้า มิตรหัว สร้างมิตรหัวแม่จ้ะ แม่จ้ะเคยเห็นบ่จ้าสร้างมิตรหัว <laughs> ข้อบ่มีนะคะ เล่มหญ้าไปน้ำนะคะนะ กินหญ้าไปด้วยนะคะ มีคนอาบน้ำให้น้ำนะคะ คนอาบน้ำให้พร้อม คุณหนูนะคะ คุณหนูล่าสุดนะคะ สายตึงแล้ว สายตึงแล้ว ถอยมาอีกคุณออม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 นานแล้วเรียบร้อย
ต้นมะฮุ่ง
ต้นบกฮุง
ต้นมะฮุ่งเป็นไงเลี้ยงเสีย
เรียบร้อย อันใดที่ห้ามเอ้ยเบิ่งลูกบ้านนี่เลยค่ะอย่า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 ว่าสันแล้วฝ้าวเลยมาบ
ถอย
ถอย ได้ยินเสียงบัว เบิ่งเบิ่งในตาเพิ่นโอ้ยมันเป็นตะยิกเบิ่งเบิ่งสิตีตีให้แม่แม่เบิ่งก็ตีตี ตีเอาตีก่อนนะ อืม ช้างตาใหญ่ ตาเพิ่นกับตาสองสั้นจน นี่นะคะ ล่าสุดผุนผุนบอกพ่ออ่ะอ่ะตรงนี้นะพ่ออ่ะตรงนี้นะ ตรงนี้นะพ่ออ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้นะพ่ออ่ะ นะคะล่าสุดเอาเพิ่นมากินน้ำนะคะเนาะเอามาลงน้ำมื้อนี้นะคะแม่ควันก็ได้ไปหาสายยางนะคะได้นำคะแนนไปแลกเปลี่ยนกับสายยางมา อ่าต่อน้ำให้เพิ่นนะคะเนาะเพื่อสิบ่ได้ย่างไปไกลนะคะ ไปถึงบ้านเนาะค่ะ มาหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาสายอันอยู่บ้านนะคะ สายอยู่บ้านมาต่ออีกหน่อยหนึ่งซึ่งระยะทางมันก็ไกล พักหนึ่งนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณ แม่ควานซื้อมาว่าจากเมตรห้าสิบเมตรแม่จ้ะ สายยางนะคะเนาะ ให้เพิ่นทั้งอาบนะคะ ทั้งอาบทั้งกินนะคะ วันนี้มาเล่นน้ำนะคะ มาเล่นน้ำในสานี่กับบอกล้าลงเนาะค่ะเนาะ อ่าเพราะว่าย่านเพิ่นโลมไหมคะย่านติดโลมเนาะค่ะเนาะก็เลยบอกล้าเอาเพิ่นลงเล่นลงหยังก็เลยมาอาบให้เอานะคะ เป็นเป็นบัวนะคะแม่แม่จ๋า นะคะ ฝากแม่แม่นะคะ กด กระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะคะ ให้พังคำแพง Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องพังคำแพง Channel เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของเรานะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พี่ๆจ๋าแม่แม่จ๋านะคะ คลิปนี้นะคะแม่คอนขอจบคลิปไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายคำแพง เจ๊ เจ๊ บ๊ายบายเร็ว เฮ้ยระเบิงตาระเบิงตานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า